One News ตรงไปตรงมา
หนึ่งประเด็นข่าวที่ตามติดกันตอนนี้ตกลงผลเป็นไงครับกับสมาคมนักฟุตบอลประเทศไทยครับ
ครับ เลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยวันนี้นะครับตอนนี้ได้ผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับติดตามจากผู้สื่อข่าวของเราคุณวิรยุทธ์วิริยะสัจจิตสดมาจากอินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับคุณวิรยุทธ์ครับ
เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่ ซึ่งก็ปรากฏว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับได้คะแนน 62 คะแนนนะครับชนะคู่แข่งอย่างท่วมท้นนะครับและได้คะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งเท่ากับว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับจะเป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนใหม่ครับ การนับคะแนนเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เสร็จสิ้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับผู้สมัครเลือกตั้งชนะ เลือกตั้งด้วยคะแนน 62 เสียงนะครับทิ้งห่างคู่แข่งอย่างนายชาญวิทย์ผลชีวินที่ได้ 4 คะแนนนะครับขณะที่นายณัฐพลทีพสุวรรณนะครับคู่แข่งอีกคนก็ได้เพียงแค่ 1 คะแนนมีบัตรเสีย 1 ใบนะครับเท่ากับว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงได้คะแนนเกินกึ่งหนึ่งนะครับมากกว่า 35 เสียงเป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คนใหม่นะครับซึ่งหลังจากนี้นะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยและตัวแทนของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่านะครับก็จะมีการรับรองผลการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ ขณะที่นายชาญวิทย์ผลชีวินนะครับก็ออกมายอมรับ ความพ่ายแพ้ก่อนหน้านี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการยอมรับความพ่ายแพ้ตั้งแต่ยังไม่นับคะแนนเลือกตั้งเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ต้องติดตามดูว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับก็จะมีการแถลงนโยบายเกี่ยวกับฟุตบอลของประเทศไทยไว้อย่างไรนะครับซึ่งคาดว่าจะมีการแถลงอีกไม่ช้านะครับ ขณะที่บรรยากาศล่าสุดนะครับบรรยากาศการเลือกตั้งก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยนะครับและคาดว่า ทางกกท.นะครับก็จะมีการ ประกาศชื่อ อย่างเป็นทางการว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับจะเป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คนใหม่ครับ
ครับคุณวิรยุทธ์ครับรายงานสดมาจากอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับ
One News ตรงไปตรงมา